แม่จ๋าสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีลูกไปไหนมาโอ้ยโอ
กลับมาแล้วจ้า เป็นไงมั่งคิดถึง
้ เนี่ยแม่ไม่เจอเองตั้งหลายวันโทรไปเองก็ไม่รับเนี่ยอืม
หนูงานเยอะแม่
เหรออืม
จ้ะแม่เป็นไงมั่งสบายดี
แม่เหรอก็เบื่อจังเลยอ่ะก็ไอ้คิงคองนะกับไอ้สีนะข้างบ้านเราเนี่ยนะโอ้ยมันตีกันลูกไอ้คิงคองมันเมานะหัวลาน้ำทุกวันเลยลูกแม่รำคาญไปตั้งเมื่อวันอาทิตย์ก่อนนี่นะมันเมาอะไรนะมันตีแม่มันตีไม่บรรยามันยังปากแม่นะมันแม่ปากแม่มันเจิมปากคุดเลยลูกอืม
ทำไมอ่ะ จ้ะ อ้าวแล้วแม่รู้ได้ไงแม่ไปช่วยเขามาเหรอ
ก็มันเรียกแม่แต่บ้านแทบแตกแม่วิ่งออกไปดูโถมันตีแม่มันแม่ก็ไปช่วยมันนะ
อือหือ จ้ะ
พอไปช่วยมันเสร็จมันหันมามันมาชี้หน้าแม่มาบอกว่าถ้าแม่ไปยุ่งกับเรื่องของมันมันจะตีแม่ขาเป๋อีกอ่ะโอ้โหลูกแม่กลัวจังเลยลูก
แล้วแม่แล้วแล้วแล้วแม่ไปแจ้งความไปอะไรไว้เปล่า
แม่ก็สองวันอีกมันก็เอาอีกแม่ก็เลยไปแจ้งความลูกมันก็จะจะตีแม่อีกแม่ก็เลยไปแจ้งความแม่กลัวอยู่บ้างคนเดียว
อ๋อ อืม
ฝนก็ไม่มา
มันก็แค่ด่าแม่เฉยๆใช่ไหม
มันด่าอะไรล่ะมันจะเอาไม้มาตีขาแม่ไปอีกข้างหนึ่งสิ
ทำไงดีอ่ะ
อืม
เออแต่แม่หนูเคยดู
อืม
YouTube อ่ะของของสำนักงานศาลอ่ะ
อืม ตูบตูบอะไรลูกแม่งง
YouTube
อ๋ออ๋ออ๋อทูบอ่าอ่า
เขาเรียกว่าการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง
อ๋อ YouTube การไกล่เกลี่ย่ก่อนฟ้องโอ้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 
ใช ใช่เราลองเราลองไปขอคำปรึกษาจากเขาดูไหม
เออมันก็ดีนะลูกมันน่าจะดี
อืมเราไปตรงศาลใกล้ๆบ้านเราเนาะ
อืมดีเหมือนกันนะลูกนะเออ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 
เนาะ งั้นไปพรุ่งนี้ดีไหมแม่
ดีดีดี
พรุ่งนี้เนาะ
เออโอ้แต่วันนี้เองยังไม่ได้กินข้าวกินปลาไม่ใช่เหรอลูกเดี๋ยวกินข้าวกินปลาแล้วค้างกับพรุ่งนี้นะอืมวันนี้แม่ทอดปลาของโปรดของเองด้วย
ไป แม่ทำอะไรกิน อ๋อ
พรุ่งนี้ขึ้นไปกันนะลูกแต่เช้านะ
ค่ะไปเราไปกินข้าวกัน
อ่านอนค้างกับแม่เนาะกินข้าวป้าป้าไปลูกไป
ไป ค่อยๆเดินจ้ะ
เดินตั้งนานกว่าจะถึงอ่ะ
ค่ะเชิญนั่งเลย
อ่ะเชิญ
อ๋อ
ค่ะ
เราติดต่อที่นี่เหรอแม่ฝน
ใช่ใช่เขาเขาเห็นว่าประชาสัมพันธ์
ค่ะติดต่อตรงประชาสัมพันธ์นะคะ
อ๋อนี่ประชาสัมพันธ์เหรอลูก
เราเราลองถามเขาก่อนนะแม่เนาะ
โอ้เราต้องถามเขาตรงนี้ใช่ไหมลูก
ค่ะสวัส
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะลูก
วันนี้มีปัญหาเดือดร้อนอะไรมาที่ศาลของเราคะ
พอดีว่าแม่เขา มีปัญหากับเพื่อนข้างบ้านเพื่อนข้างบ้านน่ะเขาส่งเสียงดังเวลาเขาเมาแล้วก็แม่เขาตกใจกลัวก็เลยจะขอคำปรึกษาอีกอย่างหนึ่งแม่เขาไปแจ้งความไว้ด้วยนะคะ
อื
ก็เลยพอดีว่าเห็นจาก
ม
YouTube ว่าที่ศาลน่ะเขามีการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องก็เลยอยากจะขอคำปรึกษาค่ะว่าจะทำยังไงคืออยากจะลดขั้นตอนไม่อยากให้มัน
อ๋อ อืม
คือแบบว่าไม่อยากให้มันมีปัญหาบาดบาดหมางกันไปมากกว่านี้อะค่ะ
อืมค่ะกรณีที่เล่ามานะคะ เป็นความผิดฐานทำให้ตกใจกลัว เป็นความผิดลหุโทษ
ค่ะ
สามารถเข้าไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้นะคะ
อุ้ยดีจังเ
ค่ะ
สะดวกรวดเร็วไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ
ลย โอ้
ค่ะ
โดยการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะ จะมีขั้นตอนวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ
อืม
การไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในคดีอาญา ผู้มีสิทธิใช้บริการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้แก่ ประชาชน โดยอาจเป็นผู้ที่ได้แจ้งความร้องทุกข์ไว้ยังสถานีตำรวจ และยังไม่ได้เป็นคดีความฟ้องร้องต่อศาล นิติบุคคล และผู้รับมอบอำนาจจากประชาชนหรือนิติบุคคล ช่องทางดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ท่านสามารถเดินทางมายื่นคำร้องต่อศาลที่มีเขตอำนาจด้วยตนเอง หากไม่สะดวกในการเดินทาง สามารถยื่นคำร้องทางไปรษณีย์ หรือยื่นคำร้องผ่านระบบ ซี ออส โดยเข้าเว็บไซต์ mediation dot coj dot go dot th สำหรับข้อพิพาททางอาญาที่สามารถไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องได้ ตามพระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นความผิดอันยอมความกันได้ ได้แก่ ความผิดที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน สาม ปี เช่น ความผิดฐานลักทรัพย์ ความผิดฐานบุกรุก ความผิดฐานรับของโจร เป็นต้น ความผิดลหุโทษ เช่น ความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า ความผิดฐานทำให้ตกใจกลัว เป็นต้น ในการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง หากคู่ความสามารถตกลงกันได้ หรือประสงค์จะถอนคำร้องทุกข์ หรือยอมความ สามารถขอเอกสารต่อศาล เพื่อนำไปแจ้งกับพนักงานสอบสวน ขอถอนคำร้องทุกข์ หรือแถลงความประสงค์ ขอยอมความยุติเรื่องได้ สำหรับการดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ไม่มีค่าใช้จ่าย และไม่มีค่าธรรมเนียมศาล คู่กรณีสามารถเลือกดำเนินการไกล่เกลี่ยที่ศาลยุติธรรม หรือด้วยวิธีการออนไลน์ อันจะส่งผลให้คู่กรณีไม่มีสถานะเป็นโจทก์หรือจำเลย และไม่มีประวัติถูกฟ้องคดีต่อศาล รวมทั้งสามารถรักษาสัมพันธภาพอันดีระหว่างคู่กรณีได้ นี่คือเหตุผลทำไมจึงเลือกใช้บริการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องในศาลยุติธรรม
อืมดีจังเลยฝน
ค่ะ
ไม่ต้องฟ้องเป็นคดีใหม่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายยังรวดเร็วเป็นที่พึ่งแม่ชอบจริงๆลูก
แบบนี้แม่ก็สบายใจได้แล้วนะคะ
อืมไม่ต้องกลัวแล้วมันเสียงดังแม่ตกใจหัวใจจะวายลูกเอ้ย
ขอบคุณมากนะคะคุณเจ้าหน้าที่
อืม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะฝนเรากลับบ้านกันเถอะลูกอื
ค่ะ
มไปไปไปกลับบ้านกันลูกอุ้มแม่